ในวันนี้ก็เซตแรกก็ถือว่าเล่นตามเขาแล้วก็รับเยอะไปอ่ะพอเซตสองเซตสามเริ่มปรับได้เริ่มบีบได้ให้เราเป็นฝ่ายบุกมากขึ้นเราก็ช่วยๆกันมันก็เกมมันก็ลื่นขึ้น
ค่ะก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถคว้าที่สามให้ทีมไทยได้นะคะ ก็ถามว่าพอใจไหมก็ถือว่าไม่ได้พอใจระดับ ก็แค่พอใจระดับหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเราก็อยากคว้าเหรียญจริงๆ ซึ่งครั้งนี้มันก็เกมมันค่อนข้างแบบ สูสีมากๆทำให้เราค่อนข้างผิดหวังกันอย่างมากค่ะ
รูปแบบเกมของตัวเองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รูปแบบเกมวันนี้ก็คือแบบ เรา พยายามที่จะไม่เสียพยายามแบบกระตุ้นกันครับ แบบทำให้เต็มที่กับทุกลูกครับ
แล้วพอใจกับฟอร์มการเล่นวันนี้ของเราสองคนมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็
ครับก็พอใจครับเพราะว่าไม่มีเครียดไม่มีกดดันครับก็กระตุ้นแล้วก็เล่นให้สนุก ครับผมไม่ได้สนใจกับแต้มหรือว่าคะแนนที่อยู่ตอนตอนในสนามครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เออแพ้อันเซยองค่ะ ก็ในเซตแรกก็ถือว่าทำได้โอเค แต่ว่าในเซตสองเหมือนเราแบบ สมาธิหลุดหรือว่าแบบว่าไม่สามารถควบคุมรูปแบบการเล่นได้ดีค่ะ ก็เลยแพ้ไปค่ะ ก็ สำหรับผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค แต่ว่าไม่ได้พอใจมากค่ะ ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ช่วยเชียร์นักกีฬาแบดมินตันไทยในสุธีรมานคัพต่อไปค่ะ ก็จะมีประเภทหญิงคู่แล้วก็ ชายคู่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ